สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 8 มีนาคม 2567 ค่ะ วันนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง พ่อศักดิ์นะคะงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 ค่ะงวดที่ผ่านมานะคะพ่อศักดิ์ให้ 03 มาบนตรงๆนะคะคุณผู้ชม วันนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะว่าพ่อศักดิ์จะเดินทางให้ตัวใดนะคะ จะเน้นจะย้ำให้ตัวใด มารับชมรับฟังไปน้ำแม่หมูค่ะ
จมยังล่ะพ่อคือจมมุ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 มอยู่
จมแล้วพหัสมัน มาบอกไปซื้อเลขแล้วขืน ไปขืนตัว
เอาว่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะพ่อ
ท่านผู้ชมนี่นำใจพ่อเพิ่นนำนะพี่น้องนะพ่อเด้อเอาให้รวยอีกเด้อพ่อเด้อ
ถ้าถูกโชคให้ร่ำให้รวยน้ำกัน โชคให้ร่ำรวยน้ำกัน
ให้ได้โชค
อาญาเลยรอบนี่ อาญาเลย
เก็บแล้วท่านผู้ชม
<laughs> มามา
เมียนใส่ถุงแล้ว
เมียนแล้วเอาใส่เดี๋ยวเบิ่งให้
มา มา
FC เพิ่นเบิ่งงวดที่แล้วก่อนนี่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 
อ๋อเบิ่งดูดูดู ดูดูให้เต็มเต็ม
เห็นบ่พี่น้อง
บอกว่ากลับบ่เนี่ยกลับซ้ำ
บ่แล้วภาษาเขียนให้นำด้วยนี่03ไอ้นี่ตัวของภาษาเขียนให้
ทางคน ตัวน่ะ บอกว่ากลับด้วยบ่อนกลับอยู่นั่น
นี่อันนี้ 03 ตรงๆ
ท่านในฮอดกลับซ้ำเขาเหรอ
ครับผม
ตัวแรกพร้อม
ตัวแรกความมาว่า
ก็นี่เนาะนี่เนาะ
นี่ดี
นี่งวดก้อนนี่
ครับ อันนี้เขาตัวเด่นให้เลยเห็นบ่พี่น้องนี่
<laughs>
พอสัก นะครับ
บอกว่ากลับตัวนี้มันเก้าตัวมันสิเป็น18 ถ้าได้กลับซ้ำน่ะเอาแล้วตัวแรกพร้อม
ครับ ครับ 03ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อโอ้แม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ วันนี้เห็นว่าจะให้ตัวเดียวเลยติพ่อ
รอบนี้แห้งคักรอบนี้ เอาตามมาแล้ว
ตามมาแล้ว
ลอยมาตายนี่ยัง
<laughs> แย่มาตายยังอีกผู้ใดเบิ้งอันนั้นไหน
เอาไอ้พ่อเขียน
นี่
เดี๋ยว
ให้
นะเขาเงินสิบนี่
จะเข้าจะเข้าจะเข้าก็ไปหรอก
เอา
พ่อเบ้าเถา
มาตามไปทำงานบ่พ่อ
ว่าสิมาขอเงินหมูไปซื้อน้ำแข็งนี่แหละ
<laughs>
จักให้
เอา
จักสิบจักเศร้าบาทเนี่ย
จักให้
เอานั่นเอาไอ้อันเดี๋ยวนั่นไม่หมูยกไอ้พ่อมันไปซื้อไอ้เอ็มร้อยไอ้เพิ่นนำเนี่ย เดี๋ยวพ่อ เอาเลยเลยลุงให้พ่อเพิ่นไปนะพ่อซื้อหมดนั่นแหละครับผมเดี๋ยวลุงให้
7 6
ซื้อไอ้เอ็มร้อยไปนำพ่อ
7 เด่น 3 4 5
ครับ โอ้นี่พี่น้อง
1 2 3
ผู้ทายบ่าวเฒ่าก็ได้เมียบทายน้ำพ่อเพิ่นนำเด้ท่านผู้ชม
1 2 3 2 3 4
โอ้ยเสียไหม เสียไรดอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใส่ก่อนสงกรานต์เล่นบ่พ่อ
มาแล้ว มาแล้วตัวเดียว
มาแล้วตัวเดียว
ตัวเดียว ใส่ตัวใส่เขาบาดนี่
เอาจังได๋พ่อ ลอตเตอรี่งวดที่แล้วบ่ถูกรางวัลเนี่ยบ่
โอ้ยถือสองตัวถ้า 03 เนาะโอ
ว่าจะได้พาไปเที่ยวกรุงเทพได้ก็บ่ได้ไปนะพ่อ้เนาะ
ยคือถ้า03วันนี้ไหม คือ03มันเนียน ศูนย์103
<laughs>
มันจังเฮ็ดจังใดเลขคือมาได้
อ่า
ตัวเก่านำ แต่ว่าตัวเก่านี่บ่ต้องร่อง
อันนี้ของงวดไหนของงวดนี่บ่
งวดนี้แล้วนี่งวดนี้
345นี่ลักใดเนี่ย
อันนี้เป็นเลขติด
เป็นเลขติด
แต่ว่าคือ หูจักคือเก่าเลขติดกับหูจักคือเก่า
ครับ
มันเดี๋ยวมันสิเห็นดอกเดี๋ยวสิเห็นดอก
ครับ อ๋อเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
มันได้จังสั้นบาทมันสิได้ โอ้ คือบน เอาไหมเอาไหม
ถ้าบ่หมุนบ่แม่นพ่อศักดิ์
เด่น
เด่นบน
อืม
63
โอ้เสียงทั้งหุ่นฟักยังคือฟักคักกันเนาะพ่อ
83 93
63 83 93เด่นบน
เด่นบน
โอ้งวดนี้ไหมคือคักเลยล่ะพ่อ โอ้เน้นซ้ำกันเลย โอ้ 93เด่นคักคัก
อืม
อืม
เอาล่างเลยพ่อบัดนี้
ยัง
ยังนาน
เอาคือให้เบิ่งอยู่เบิ่งหนึ่งหั่น
อืม
รอก่อนรอ
ล่าง
อ่า
โอ
ก่อน
ถ้า
้
ต้องเข้ากลุ่มเด้อถ้าเข้า
ต้องเข้ากลุ่ม
<laughs>
จัดเป็นกลุ่มแล้วเข้ากลุ่มแล้ว199
<laughs> เนาะไม่ว่า อ่า
อืม
<laughs>
เด่นไปเลยล่าง
เดินไปเลยล่างอ่า
น่านเห็นบ่พ่อศักดิ์ให้เบิ่งอยู่วังหนึ่งหั่นยังมักนำพ่อศักดิ์เลย
อ่า นะครับ
เด่นล่างไป
พี่น้อง
ค่ะ
เลย
ของพ่อเพิ่นบ่ได้ห่วงเด้อพี่น้องเด้อนะครับได้มาเพิ่นลงให้เลย
เด่นล่างไปเลย
นะครับ เมามีเขากงเขากลุ่มดอกพ่อเพิ่นว่า อ่า
คือกากบาท53
<laughs>
ตัด
โอ้ตัดค่อยๆ
อืม
ตัดแห้งบ่ได้บ่พ่อ
3553 7557ป๊าดหมักแล้วว่าสักนี่ แมนคัก อืม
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 เอาอีกพ่ออืม
อืม อืม <laughs> เอาขึ้นได้หน่อยแท้
เอาไปรวยเอาไปรวยเอาไปรวยแค่นี้แค่นี้
เด้อว่า เอาฝันดีเอาพอสักฝันดีบ่งวดเนี่ย
จัดหนักจัดหนัก งวดนี้เนาะ
อ่า
<coughs> ฝันว่าเมียเขา มากอด
โอ
โอ้
้
แต่ว่า
อืม
เฮ็ดจังซี่ที่บาดนี้เขา
อืม
เฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อ
มากอดเขามากอดมือก็อยู่จังซี่
อืม ว่า
เมียเขาเลยมือเลยเฮ็ดจังซี่
อืม ครับ
อืม
ปล่อยเขากอด
อืม
ยายไปเห็นบาดเดี๋ยวมือแรงจะคุยกันว่าซั่น
อ่าโอ
อืม
เขา
้
ผ้าลงทงไปเบิ่งเขาเขาก็บ่ได้ดำหลายดอกว่าซั่น
อืม ครับ ครับผม
เบิกแล้ววานแล้วเขาก็สิเพียงพี่แล้ว
โอ
ป๊า
้
ดธงบักใหญ่ๆตามความฝันเนาะ
อืม ครับ
เขาว่ามันเขาแล้วเลข
เขาอะไรละ
คืองวดก่อนนี่ฝันว่าโถส้วมเนาะ
<laughs> เอา
เคยเว้าบ่ได้บอกสู่ฟังบ่
เอาเว้าอยู่ดิตอน
โถส้วมแต่ว่าหูมันมีสามหูหูน้อยๆอยู่ข้าง
ครับ
หูใหญ่ก็หูหนึ่งหูน้อยก็สามหูแต่ว่าหูใหญ่บ่ได้เว้าดอกเว้าแต่หูน้อยสามหู
เว้า ครับ เพราะว่าถ่ายคลิปแล้วล่ะพ่อเลยว่าพ่อฝันดีอยู่เด้พ่อเลยว่าเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ย
กับพ่อศักดิ์ฝันว่าเสียชีวิตนั่นเด้
อ่า
เออ
งวดนั้น
อ่า
งวดก่อนหรืองวดอันนี้ฮะ
งวดบางหนึ่งหัน พ่อศักดิ์ว่าฝันว่าเสียชีวิต
นี่แม่นเนาะอันนึงฝันว่า
อืม
จ้ะ
เจ้าของตาย
อืม
ตายแล้วหูเมียขึ้นมามันฝันอีกตายอีก
ครับ
โอ้
อ่า
ตายสองเทื่อคืนเดียว
เอานี่แล้วนี่ฝันว่าเมียเขามากอดนี่
งวดนี้ฝันว่าเมียเขามากอด
โอ้ ยายบ่ว่าจังไดบ่ยาย
บ่ยายก็เห็นอยู่ก็ว่าเดี๋ยวมื้อแลงจะคุยกันว่าซั่น
เออ
เพิ่นบ่ศูนย์บ่พ่อ
เออ
บ่
บ่แสดงว่าบ่มีศูนย์
ก็สิศูนย์ตัวว่ามื้อแลงจะคุยกัน
เออ เขาแล้วละเอาท่านผู้ชม
อืม
มื้อแลงจะคุยกันว่าซั่น
อ่า
แต่ว่ากัน นี่ล่ะคัน
พ่อ
งวดก่อนก็ศูนย์ตัวเดียว
พ่อมักตัวใดหลายเอาบอก FC เพิ่นแหน่
เอา
อันนี้งวดเก่า
นี่อันนี้ผมจะเขียนงวดเก่า
โอ้ยใส่ละนั่นเด้นั่นเด้เน้นละเด้
อันนี้งวดเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นแล้วเน้นแล้วนั่น
นี่
สามตัวนั่นเด้
เน้นแล้วนี่
3 ขีด 4 ขีดนั่น
อันนี้คือเน้นหนักเลยบ่นี่
นั่นแม่นแม่นแม่น้
โอ
แต่
เอานี่ครับท่านผู้ชมพ่อเพิ่นเน้น
แม่นตัวนี้กับตัวนี้แม่น
93 นะพ่อเนาะ เด่นบนมี63 83 93 3คู่งวดนี้ได้น้อย
3 8 3 9 3 ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
กลับถือว่าผิด
นี่เห็นว่างวดที่แล้วนี่03อันนี้บ้าวเทาเขียนให้พ่อใหญ่ไม่ใหญ่เพิ่นว่าลอกของพ่อซักให้ตัวใหญ่แน่บ้าวเทาได้ลอกให้เพราะว่านี่ถ้าพ่อซักเขียนให้คือตัวนี้พี่น้องเห็นบ่
<laughs> มันมุน
03 03มา ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อถ้ามาตรงๆมาตัวกลับถือว่าผิด
ตัวนี้บอกว่าถ้ากลับด้วยบ้อนกลับซ้ำ
บ่ท่านกลับซ้ำ
8 9ตัวนี่9ตัว9 2 18เข่าเลย
เข่าเลยนะพ่อเนาะ เด่นล่างท่านผู้ชมเด่นล่างงวดนี้ นะครับ3553ตัวนี้จังไหนบ่มักติกาไว้เนี่ยแต่ว่าบ่ตัด
แมนแมนแมน บ่ตัดแต่ว่า
3553 7557ล่าง2คู่เท่านั้นบน3คู่ ล่าง2คู่นี่ตัวเน้นนะพี่น้องได้นี่ตัวเน้น
มันใจคือบนแล้วว่ามันใจคือบน
มันใจชุดบนนี่บ่พ่อ
แมนแมนชุดบน ชุดล่างก็บ่ปานใดหรอก มันใจชุดบนเพราะว่าล่างนี่มันวิ่งตัวเดียว
ครับ ครับ
งวดที่แล้ววิ่ง0ตัวเดียว
อันใดล่าง
บนวิ่ง 0ตัวเดียว
บน ครับ
มานี่
เอาบนวิ่งตัวไหนงวดเนี่ย
นี่เด้ วิ่ง3
วิ่ง3พ่อเอาเขี
3 3ตันละ10แล้ว
ยนให้นะครับพ่อวิ่ง3เขียนเส้นนี้ว่า ครับผม
วิ่ง 3
นี่ 3ตัวเดียว
หน่วย บน
หน่วยบน
เป็นหน่วยเลยหน่วยบนเลย
ครับผม
อืม
ผิดถือว่าเขาหลักสิบถือว่าผิด
โอ้ ฟันเล่นบ่พ่อ
วิ่ง3 หน่วยบนเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
วิ่ง 3 หน่วยบน เม็ดเดียว3เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ถ้าออกตัวกลับถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ค่ะ
เอานี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ FC รอถามกันเข้ามาหลาย <coughs> นะครับ
เอาไปรวยเอาไปรวยกัน
<coughs>
ญาติกันซื้อลอตเตอรี่
บนวิ่ง3เด่นบน63 83 93พ่อซักเพิ่นมั่นใจชุดบนนะพี่น้องเด้อ
มันใจชุดบนมันใจชุดบน
เน้นที่ 93 เพราะว่างวดที่แล้วนี่ก็คือ03มาตรงๆนะครับ03มาตรงๆ
นี่ล่ะที่มันดันสามสูตรนี่มัน วิ่งให้แล้วสามเม็ดเดียวก็มาใส่ศูนย์ว่าตัวนี้มันออกแล้วก็เลยบ่เอาแต่ว่าแปดกับบ่มีดอกอยู่นี่แต่ว่าสูตรหนึ่งมันมีแปด
ครับ ครับ ครับผม
ที่แน่ๆคือสองเม็ดนี่ล่ะ
ครับ ล่างพี่น้องหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งไว้ล่าง3553
สองตัวบน
53นี่อ่อนๆเนื้อเพราะว่าบ่มักก็บ่เป็นหยังตัดออกไป
เออมากระตัดไป
หนักคือ75พี่น้องเห็นบ่
7 5 5 7
75 57กับ35นี่ท่านผู้ชม
บ่หลายบ่หน่อยบ่หลาย
ฝันดีพร้อมพ่อซักบอกฝันดีพร้อม โอ้เข่าแล้ว
เขาแล้วเขาแล้ว
เข่าแล้วนะพ่อเนาะ
ฝันว่า
อาญะบ่
เขามากอดแล้วพาไปเบิ่งป่าเขาของบาดนี่
อ่า
อ๋อโตว่า
เขามาก่อนแล้วพาไปเบิ่งป้าเขา
เอ้ยงามหลายพร้อม
เอา บุญบ้านเฮาวันที่ใดล่ะพ่อบุญที่บ้านเฮาได้มื้อแล้วบ่
เอา
บุญเดือน4แม่ได้แล้วบ่
โอ้โอ้สงกรานต์สงกรานต์
สงกรานต์จะใส่สงกรานต์บุญบ่เอาบุญละพ่อจังมวนผมว่า
แม่นแม่น เออพุ่นละสงกรานต์พุ่นละจังมวน
เอานะครับขอบคุณพ่อศักดิ์ด้วยพี่น้องเด้อ
หาเที่ยวหาท่องเที่ยวนำหาเรียนสงกรานต์
นะพ่อเนาะ ให้ไพ่ FC มันมาอีกแล้วพ่อเด้อ
เอามันมันเอามันมันเอารวย
เข่ากุ้
ค่ะ
กัน
มเข่ากุ้มพอคนมา
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อศักดิ์ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
พ่อคนมีบ่มีเข่ากุ้มดอกพี่น้อง
คลิปนี้สวัสดีค่ะ